สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับเซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการบำรุงรักษานะครับเนาะ แนะนำวิธีการบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ ก็คือตรวจเช็คก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ ว่าลูกค้าจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับรถรุ่น L4018 SP นะครับตัวนี้เป็นรถมือสองนะครับเนาะตัวนี้เป็นรถมือสองอยู่ตรงคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการเช็คนะครับ เช็คเบื้องต้น ก่อนที่ลูกค้าจะสตาร์ทเครื่องก่อนที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับ ผมว่าต้องเช็คอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับเนาะ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเซลล์รักก็จะพามา เช็คเบื้องต้นนะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องก่อนใช้งานนะครับ ผม ก็คือลูกค้าบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่มีลูกค้าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ผม ตัวนี้ก็คือเซลล์รักจะมาแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการ ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็ครถแทรกเตอร์ก่อนสตาร์ทเครื่องก่อนจะไปใช้งานนะครับเนาะ ไปดูกันเลยครับ เบื้องต้นนะครับ ผมตัวนี้ก็คือจะมี เปิด front guard นะครับ ก็คือกระจังหน้านะครับ ผมเปิดกระจังหน้านะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ปลดล็อก ที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ผม ตัวนี้แต่ตัวนี้รถมือสองทางร้านก็คือยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ผม ใส่แบตเตอรี่แล้วก็เช็ค จากข้างหน้าไปข้างหลังก็คือ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ ผมน้ำยาหม้อน้ำก็ให้อยู่ระดับประมาณนี้นะครับ ผมเนาะ สำหรับน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็ขยับมาตรงคานหน้านะครับ เช็คน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำมันคานหน้านะครับ ผม ว่าอยู่ในระดับมาตรฐานไหมนะครับ ถ้าเปิดออกแล้วมันไหลออกมาก็แสดงว่าอยู่ในระดับมาตรฐาน นะครับ ผม แล้วก็ เดินมาที่เกจวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็คือ เช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ ผม สามารถใช้งานได้ ห้าม เกินขีดบนนะครับ แล้วก็ห้ามต่ำกว่าขีดล่างนะครับ ผม ตัวนี้ก็คืออยู่ระดับกลางสามารถสตาร์ทเครื่องใช้งานได้นะครับ ผม แต่จะมีระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายนะครับ เนาะ แล้วก็ Safety คลัตช์นะครับ ก่อนจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็ต้องมีการเหยียบคลัตช์นะครับผม เนาะตัวนี้เนาะ แล้วก็มาที่ Safety PTO ตัวนี้สวิตช์ Safety PTO นะครับ หลักการการทำงานยังไง เดี๋ยวเซลล์รักจะมาแนะนำอีกทีนะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผม เกจ วัดระดับ น้ำมันไฮดรอลิก ห้าม ต่ำกว่าขีดล่าง ห้ามเกินขีดบนเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นที่วัดระดับน้ำมันไฮดรอลิก แต่ถ้าเป็นแทรกเตอร์รุ่นL50 นะครับ ก็จะอยู่ใต้เบาะนะครับผม ครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็มาดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหลังก็จะมีอย่าลืมนะครับ จุดอัดจระบีนะครับ อัดจระบีนะครับ แขนอุปกรณ์ต่อพ่วง3จุดนะครับ ตัวนี้ก็คืออัดจระบีก่อนใช้งานนะครับผม อัดจระบีตรงไหนบ้างสามารถสอบถามเข้ามาหาเซลล์รักได้นะครับผม นะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็เดินมา ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น เช็คลมยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นเช็คลมยางนะครับ รถแทรกเตอร์รุ่น L40 ก็จะมี ยางทั้งหมดอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับผมก็คือจะเป็นดันลอปแล้วก็โอตานินะครับ แล้วก็บิตโตนเนาะแต่ตัวนี้ก็คือที่มี จำหน่ายอยู่ก็คือจะเป็นดันลอปกับโอตานินะครับผมจะเป็น ตัวนี้ก็คือเป็นลมยางล้อหน้านะครับ23นะครับ ถ้าเป็นโอตานิ23ถ้าเป็นดันลอปก็จะเป็น34นะครับผม ตัวนี้แต่ถ้าเป็นยางหลังก็คือจะเป็น23 23เท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นโอตานิหรือว่าดันลอปนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นโอตานิกับดันลอปนะครับผมสำหรับ ทุกรุ่นนะครับก็คือ L32 L40 L50 จะมีสติกเกอร์นะครับผมจะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถ เช็คลมยางก่อน ทำการ ใช้งานได้นะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เวลาจะเดินทางนะครับ อย่าลืมนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ล็อกตัวล็อกเบรกนะครับผมล็อกเบรกเวลาเดินทางนะครับผม ห้ามเปิดออกนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กรองดักน้ำนะครับกรองดักน้ำมีหน้าที่ก็คือดักน้ำไม่ให้น้ำเข้าไปในตัวเครื่องยนต์นะครับผม ถ้าน้ำเข้าไปในตัวเครื่องยนต์ก็อาจสามารถทำให้ รถดับวูบได้อย่างนี้นะครับก็จะมีลูกลอยสีแดงๆนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ผมตัวนี้ครับถ้าลูกลอยลอยขึ้นมาก็แสดงว่าอยู่ในน้ำมันเชื้อเพลิงมีน้ำปนอยู่นะครับ ก็ทำความสะอาดหรือว่ามีเศษฝุ่นก็ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ผมตัวนี้เนาะ นะครับผม แล้วก็ ที่เซลล์รักแนะนำไปเบื้องต้นนะครับที่บอกว่า เช็คน้ำมันคานหน้านะครับถ้าสมมุติว่าน้ำมันคานหน้าขาดก็สามารถเติมได้นะครับผม ตัวนี้เนาะ สามารถเติมได้นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กเติมน้ำมันคานหน้านะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เติมน้ำมันเครื่องยนต์นะครับผม แล้วก็เช็คกรองนะครับกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเชื้อเพลิงปกติไหม นะครับผมแล้วก็กรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ปกติดีไหมนะครับแล้วก็อย่าลืมสายพานพัดลมนะครับ เช็คสายพานพัดลมด้วยนะครับผมก่อนทำการสตาร์ทเครื่องนะครับว่าสายพานพัดลมหย่อนไหมนะครับ หรือว่าขาดชำรุดไหมนะครับผม ตัวนี้ถ้าสายพานพัดลมขาดก็อาจจะทำให้ความร้อนขึ้นนะครับความร้อนขึ้นเร็วนะครับผมผิดปกติแล้วก็ทำให้ไดชาร์จ นะครับ ชาร์จไฟไม่เต็มที่นะครับเนาะกรณีที่สายพานพัดลมหย่อนนะครับเนาะ จุดเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับจุดเติมน้ำมันไฮดรอลิกก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดเติมน้ำมันไฮดรอลิก นะครับกรณีน้ำมันไฮดรอลิกขาดนะครับเนาะ ขยับมาข้างหน้านะครับผม ก็จะเป็น สุดท้ายนะครับก็จะเป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศของรถแทรกเตอร์นะครับของรุ่น L นะครับ L Series เนาะ L32 L40 L50 นะครับ ก็จะเป็นกรองอากาศแบบแห้ง2ชั้นนะครับผมกรองอากาศแบบแห้ง2ชั้นก็จะมีตัวกรองตัวนอกนะครับสามารถเป่าทำความสะอาดได้นะครับ เป่าทำความสะอาดทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับผม ตัวข้างในไม่สามารถเป่าได้นะครับเนาะ พอดีก็คือสามารถ ฉีกขาดได้นะครับ แต่สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ครับปิดเข้าไปนะครับผม ครับ ตัวนี้ก็คือเช็คง่ายๆนะครับหรือตะแกรงหม้อน้ำนะครับมีเศษฝุ่นนะครับก็สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ นะครับผม เนาะ คร่าวๆก็ประมาณเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าก่อนลูกค้าจะสตาร์ทเครื่องนะครับผมถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถโทรหรือว่าสอบถามเข้ามาหาเซลล์รักได้นะครับผม เซลล์รักคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับเบอร์โทรติดต่อ 061-0738681 นะครับ ถ้าไม่อยาก พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ จากเซลล์รักนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเนาะ สำหรับ คลิปนี้นะครับเซลล์รักก็พามาดูนะครับ วิธีการเช็ค รถเบื้องต้นก่อนทำการสตาร์ทเครื่องนะครับถ้าคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดต
ไหว้ พญานาคให้ซอยนำทางชีวิต
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ฝ่ายบ่น้ำศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาล
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มากราบขอพรให้ลูกได้พอและพบพานเรื่องเงินเรื่องงานและความหา กาจะวาจาทิตังอหังวันทากราบปูนาคาธิบดีศรีสุโธ